สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูบ ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคลิปนี้มาดึกสี่ทุ่มเศษๆนะครับ คลิปนี้มาพูดคุยกับพี่น้องที่ชมช่องปอนบ้าน ยูทูบ มาโดยตลอดนะครับก็ อยากจะให้กำลังใจกันแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องประเด็นเงินช่วยชาวนาไร่ละพันแล้วก็เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับยังต้องลุ้นนะครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้จะเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่เข้านะครับ อันนี้วันนี้คุยกันก่อนนอนก็ทั้งเป็นการให้กำลังใจกับท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นเกษตรกรชาวนาและเป็นการวิเคราะห์ข่าวไปด้วยว่ามันยังไงนะครับ เกี่ยวกับโครงการ ช่วยชาวนาค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละพันนะครับ ประเด็นหนึ่ง ประเด็นสองนี่โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและมาตรการคู่ขนานมีอีก สองสาม โครงการ ซึ่งทุกโครงการนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพื่อ ช่วยชาวนาเนื่องจากว่าชาวนานี่ ขายผลผลิต ข้าวนี่ไม่ได้ราคา ราคาตกต่ำทำให้เกษตรกรชาวนานี่อยู่ไม่ได้ขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินธกสขายข้าวแล้วไม่มีเงินพอที่จะชำระหนี้ธกสเพราะขาดทุน ไม่ว่าจะเป็นค่าไถค่าหว่าน บางคนก็ดำนานะหว่านด้วย ค่าปุ๋ยค่ายา ค่าเกี่ยว ค่าขนส่งไปลงสีไปขายอะไรต่างๆเนี่ยต้นทุนมันสูง ทีนี้ขายข้าวราคา ที่ขายได้กับโรงสีนี่ เป็นราคาที่ทำแล้ว ต้องขาดทุนนะครับใช้คำว่าขาดทุนไม่เคยมีกำไรนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกษตรกรชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เพราะอยู่ไม่ได้ เศรษฐกิจของประเทศชาติก็ลำบาก แล้วก็ครอบครัวของพี่น้องชาวไทยนี่ก็จะยากจนต่อไปเพราะว่าเงินนี่ จากการขายข้าวนี่ต้องไปชำระหนี้ธกสส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายในครอบครัวส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บ หอมรอมริบไว้ส่งลูกเรียนอะไรก็ว่ากันไปมีรายจ่ายต้องมากมายเพราะฉะนั้นถ้าข้าวราคาเป็นแบบนี้นี่ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยคงไม่ไหว ซึ่งการรูปแบบการช่วยของรัฐบาลยุคนี้เขาใช้วิธี ให้เป็นเงินไปเลยอันที่หนึ่งไร่ละพันค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอันนี้ไม่เกี่ยวว่าข้าวจะราคาสูงหรือราคาต่ำไม่เกี่ยวให้ไปเลยไร่ละพัน นะอีกอันหนึ่งโครงการประกันรายได้ อันนี้ดูตามราคาตลาด ถ้าสมมติว่าราคาตลาดนี่เขาซื้อข้าวจากเกษตรกรต่ำ รัฐบาลก็ชดเชยส่วนต่างให้ ตามราคาประกันรายได้ข้าวซึ่งข้าวแต่ละชนิดประกันรายได้ตันละกี่บาท แต่ก็ไม่ได้ให้ทุกตันนะครับ ให้จำนวนจำกัดเช่น ข้าวหอมมะลิกี่ตันนะข้าวเหนียวกี่ตันเขามีหลักเกณฑ์เขาอยู่เดี๋ยวถ้าโครงการนี้เข้าครม.อนุมัติก่อน เราจึงจะนำรายละเอียดมาเล่าให้ฟังว่าข้าวหอมมะลินี่รับประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกินกี่ตันว่ากันไปนะไม่ได้ให้ทุกตัน ท่านจะผลิตข้าวได้ห้าสิบตันก็ช่างแต่รัฐบาลจะประกันรายได้ประมาณสิบสี่ตันอะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไปนะข้าวชนิด ไหนมี ประกันรายได้กี่ตันซึ่งการประกันรายได้นี้ได้เงินไม่เท่ากันแล้วแต่ช่วงจังหวะ ที่ ที่ แจ้งแจ้งวันเก็บเกี่ยวถ้าช่วงจังหวะที่แจ้งวันถ้าช่วงจังหวะที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวในการลงทะเบียนปลูกข้าว ช่วงจังหวะนั้นข้าวราคาต่ำมาก รัฐบาลก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงต่ำเวลาไปเทียบกับราคาประกันรายได้แล้วก็จะได้ชดเชยมากนะครับ แต่ถ้าวันเดือนปีที่เราระบุวันเก็บเกี่ยวข้าวไปถูกช่วงที่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ข้าวมีราคาดี ราคาเกณฑ์กลางอิงที่ประกาศออกมาก็จะสูง ส่วนต่างเมื่อเทียบกับราคาประกันก็จะได้น้อยมันก็ได้น้อยได้มากไม่เท่ากันโครงการประกันรายได้นี่นะครับแต่ช่วยชาวนาไร่ละพันนี่ ข้าวจะขึ้นราคาหรือข้าวจะตกต่ำไม่ทราบละจ่ายไร่ละพันไปเลยอันนี้มันก็คนละแบบนะครับมีสองโครงการ สองโครงการนี้มันจะจ่ายแก่ เกษตรกรชาวนาไม่ได้นะครับถ้าเรื่องยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอให้คอรอมอหรือว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการก่อนแล้วก็อนุมัติงบประมาณก่อนจึงจะจ่ายได้นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เมื่อปัญหามันอยู่ตรงนี้มันจะเป็นยังไง ชาวนาก็กำลังรอการช่วยเหลือตอนนี้จะเกี่ยวข้าวก็ไม่มีเงิน เพราะว่าโควิดระบาดเงิน ที่จะจับใหญ่ใช้สอยเศรษฐกิจก็ไม่ดี ทีนี้จำเป็นก็อยากจะได้ไร่ละพันแล้วเอามาทำไมไร่ละพันเอามาชุใช้เกี่ยวข้าว นะครับในขณะเดียวกันโครงการประกันรายได้ บางพื้นที่ก็เริ่มเกี่ยวแล้ว ถ้าประกาศราย ราคาเกณฑ์กลางอิงเพื่อจ่ายโครงการประกันรายได้นี่ ชาวนาก็จะมีเงินเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ถ้าข้าวราคาไม่ดีก็จะเก็บยุ้งฉางไว้ก่อนข้าวราคาดีจึงจะ ออกขายให้กับโรงสีเพราะฉะนั้นโครงการประกันรายได้นี่ก็มีส่วนช่วย แล้วก็มาตรการคู่ขนานก็มีส่วนช่วย โครงการจำนำข้าวยุ้งฉางอะไรนั่นถ้ามาตรการคู่ขนานออกไวก็ช่วยชาวนาได้ได้ไวเพราะว่า ชาวนาเวลา ข้าวโรงสีซื้อราคาไม่สูงก็สามารถกักตุนไว้ที่เล้าข้าวหรือฉางข้าวตัวเองได้ อะไรนะ ยุ้งฉางตัวเองได้ พอ สักพักหนึ่งเกิดราคาดีก็เอาข้าวไปขายได้มันจะมันจะทำให้เกษตรกรอยู่ได้แบบนั้น แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่หลักการดีหมดแต่ว่าถ้ายังไม่เสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอและคอรอมอยังไม่ได้อนุมัติเนี่ยมันก็ยังจ่ายไม่ได้พอยังจ่ายไม่ได้ก็เกิดการล่าช้าชาวนาก็เดือดร้อนนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ ราคาข้าวตกต่ำมากตามสื่อต่างๆที่เสนอข่าวนะครับก็มาลุ้นกันว่ายี่สิบห้าตุลาคมนี้จะเข้าจริงไหม เข้าที่ประชุมคอรอมอ สื่อต่างๆก็เริ่มบอกข่าวแล้วสื่อต่างๆ เว็บไซต์ข่าวดังเอาขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจท่านผู้ชมก็ไปอ่านได้ เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจนี่ลงข่าวก่อนเพื่อนเลยว่า จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอ เขาบอกยี่สิบหกตุลา แต่ว่าจริงๆแล้วยี่สิบหกตุลาเนี่ยเป็นวันเลื่อนเขาเลื่อนการประชุมครม.มาเป็นยี่สิบห้าตุลานะครับ จริงๆแล้วก็ครม.จะประชุมยี่สิบห้าตุลานะครับซึ่ง ข้อมูลของฐานเศรษฐกิจเขามาจาก นายสุเทพคงมาก ซึ่งนายสุเทพคงมากเนี่ยเขาเป็น นายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยคนนี้เป็นคนทวงถามกับกระทรวงพาณิชย์อยู่เป็นประจำว่าเมื่อไหร่เข้าจะ เมื่อไหร่จะเสนอเข้าครม.ก็ถูกกระทรวงพาณิชย์เนี่ยตอบว่าเสนอไปแล้ว นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยลงนามในเอกสารเสนอเข้าครม.ไปนานแล้วแต่มันยังไม่เข้าสักที มันไม่เข้าสักทีไปอยู่ตรงไหนนายสุเทพคงมากท่านก็ไปตามเรื่องอ๋อเรื่องอยู่ที่กระทรวงการคลังนี่เองเพราะว่าก่อนจะถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยกระทรวงการคลังจะต้องไปพิจารณา ในรายละเอียดต่างๆให้ไปเป็นไปตามข้อกฎหมายไปดูงบประมาณโน่นนี่นั่นเรื่องไป อยู่ที่กระทรวงการคลังมานานพอสมควร นายสุเทพคงมากนี่นะครับ นายกสมาคมเกษตรกรชาวนาไทยนี่และเกษตรกรไทยนี่ เขาก็เลย โทรศัพท์หรือเปล่าหรือยังไงหรือเขาไปถามเองที่กระทรวงการคลังก็ไม่ทราบข่าวมันมาจากอย่างนี้ข้อมูลมาจากนายสุเทพคงมากนี่แหละ เขาก็ไปถามกระทรวงการคลังเมื่อไหร่จะ นำเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์เสนอมาแล้วนี่ เอาเข้าที่ประชุมครม.สักที ก็ได้รับคำตอบจากกระทรวงการคลังว่ากำลังพิจารณา และกระทรวงการคลังพิจารณาความเหมาะสมโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบหกตุลากระทรวงการคลังตอบแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้ว การตอบมาแบบนั้น ก็ อาจจะจำไม่ได้ว่า เขาเลื่อนแล้วเขาเลื่อนการประชุมครม.เป็นวันที่ยี่สิบห้า ก็มารอดูว่าวันที่ยี่สิบห้านี่จะเข้าไหม นะครับการที่ จะเข้าครม.วันที่ยี่สิบห้าได้มันต้องมีเหตุมีผลนะครับเดี๋ยวฟังกันต่อไปว่าเหตุผลมันอยู่ตรงไหน ในวันที่ เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจลงข่าวเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับว่านายสุเทพพงษ์มากเปิดเผยกับ เว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจว่ากระทรวงการคลังรับปากจะเสนอเรื่อง เข้าที่ประชุมครม.เอาสัปดาห์หน้าก็แล้วกัน เพราะว่าการประชุมครม.นี่ยี่สิบห้าตุลานี้นะเป็นเป็นวันเข้าที่ประชุมครม.ทีนี้ หลังจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจลงข่าวปั๊บนี่ วันต่อมาเว็บไซต์อื่นๆหรือว่าเพจอื่นๆก็เริ่มลงข่าวตาม ลงข่าวตามหลายเว็บไซต์ก็เริ่มกระพือข่าวว่า นี่ละประชุมครม.สัปดาห์หน้านี่ประกันรายได้ข้าวจะเข้าที่ประชุมครม.พร้อมด้วยมาตรการคู่ขนาน เอาละครับก็เกิดการสื่อมีการลงข่าวแล้ว พอสื่อมีการลงข่าวค่ำคืนวันนี้ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกสี่ช่องปอนบ้านยูทูบก็เอามาวิเคราะห์ว่าการที่จะเข้าครม.หรือไม่เข้าครม.นี่ ยังต้องลุ้นอีกนะครับยังต้องลุ้น ลุ้นตรงไหน ข่าวที่เขาออกมาเนี่ย มันเชื่อถือไม่ได้หรือยังไงทำไมต้องลุ้น ก็เชื่อถือได้ครับข่าวเขาเขาเขาก็เชื่อถือได้แต่ตอนเขาให้ข่าวนั้น เป็นข่าวณวันยี่สิบเอ็ดณวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ แต่พอถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาเกิดทำไม่ทันเกิดนำเสนอคอรมอไม่ทันข่าวเขาก็ลงใหม่เพราะว่าข่าวการทำข่าวเนี่ยเขาเขาลงข่าวตามความเป็นจริง ความจริงเขาลงยังไงเว็บไซต์ข่าว เอายกตัวอย่างเนาะเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจเลย ก็ความเป็นจริงนายสุเทพ พวงมากเปิดเผยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยว่าจะเข้าครม.เนี่ย เขาก็ลงข่าวว่านายสุเทพ พวงมากเป็นคนเปิดเผย ว่าได้รับการรับปากจากกระทรวงการคลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาก็ลงไปแล้วแต่ถ้าเกิดวันที่ยี่สิบห้า เรื่องมันยังยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไทยฐานเศรษฐกิจเขาก็ลงข่าวใหม่สิครับเพราะว่าลงตามความเป็นจริงเขาก็ลงข่าวใหม่ยี่สิบห้า เสนอครม.ไม่ทันอะไรก็ว่ากันไปเขาก็ลงใหม่ได้เพราะว่าข่าวเสนอตามความเป็นจริงณยี่สิบเอ็ดนะนายสุเทพ พวงมากเปิดเผยว่าและ กระทรวงการคลังรับปากว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.แต่พอวันที่ยี่สิบห้าเกิดเสนอไม่ทันล่ะ พอเสนอไม่ทันเว็บไซต์ข่าวเขาก็ลงข่าวว่าเสนอไม่ทันก็อย่างนั้นเองนี่นี่ก็คือข่าวเพราะข่าวก็คือข่าว นะครับ แต่ทีนี้เราถ้าถ้าวิเคราะห์ถ้าเราจะวิเคราะห์ ช่องปอนบ้านยูทูบวิเคราะห์ ลุ้นว่าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบห้าตุลามีโอกาสเข้าครม.ห้าสิบไม่เข้าห้าสิบ ฟังเหตุผลครับ ทำไมเข้าห้าสิบไม่เข้าห้าสิบณวันที่เว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจลงข่าวนะครับได้รับการเปิดเผยจากนายสุเทพวงศ์มาก ซึ่งเป็นคนตามเรื่องราว จากกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังรับปากจะเสนอครม.ยี่สิบหก อ้าว ก็เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจ อันนั้นกระทรวงการคลังรับปาก แต่ทีนี้ มันจะไม่สามารถเข้าครม.ได้เลย ถ้า ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนั้น กระทรวงการคลังยังไม่เสนอเรื่องไปสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีก็แล้วกัน เพราะว่าการจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.นั้น วาระต่างๆที่คณะรัฐมนตรีจะประชุมพิจารณากันนั้น จะถูกบรรจุเข้า เข้าที่ประชุมโดยสำนัก เลขาคณะรัฐมนตรี ทีนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ถ้ากระทรวงการคลังยังไม่เสนอเรื่องไปสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีแน่นอนครับวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมไม่เข้าที่ประชุมครม.แน่นอน เพราะ ทำวาระการประชุมไม่ทัน นะครับ นะครับมันจะมีเหตุผลอย่างนี้ว่าถ้าไม่เข้าครม.ยี่สิบห้าตุลาคมนี้เหตุเพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องยังไม่ถึงสำนักเลขา คณะรัฐมนตรีก็จะไม่เข้า ถ้าจะไม่เข้าจะไปเข้าตอนไหนครับไปเข้าเดือนพฤศจิกาแน่นอนเพราะกระทรวงการคลังโดนจี้แล้วโดนนายสุเทพ คงมาก ไปทวงถามอยู่บ่อยๆนะครับ นายสุเทพ คงมากก็เป็นสมาคมนายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาไทยและเป็นคณะกรรมการในคณะกรรมการกบขด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในเป็นเป็นหนึ่งในจำนวนคณะกรรมการนบขนะครับ ซึ่งคณะกรรมการนบขเนี่ยประธานนบขก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธาน คณะกรรมการนบขหรือคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินั่นแหละครับนายสุเทพพงษ์มากก็เป็นกรรมการคนหนึ่งนะ นะครับ เอาละครับถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา เรื่องยังไม่ถึงสำนักเลขาคณะรัฐมนตรี วันที่ยี่สิบห้า เรื่องจะเข้าที่ประชุมครม.ไม่ได้เพราะว่า วันที่ยี่สิบสองก็เป็นวันหยุด ยี่สิบสามก็เป็นวันหยุดยี่สิบสี่ก็เป็นวันหยุดอย่าลืมว่าราชการไม่ทำงานวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ ยัง ยังไม่ถูกเสนอเรื่องไปสำนักเลขาคณะรัฐมนตรี ไม่ไม่เข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบห้าแน่นอน เพราะ ถ้ายี่สิบเอ็ดเรื่องยังไม่ถึงสำนักเลขาสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะยังไม่ได้บรรจุเข้าวาระการประชุมวันที่ยี่สิบห้าก็เข้าที่ประชุมครม.ไม่ทัน นะครับ นะครับเรื่องจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าวันวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องจากกระทรวงการคลังเรื่องประกันรายได้ข้าวนี่และเรื่องชาวนาทั้งหมดนี่ ถูกเสนอไป เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือไปแล้วพร้อมด้วยเอกสารทั้งหมด ไปที่สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีนั่นแบบนั้นจะเข้าครม.ยี่สิบห้าแน่นอนนะครับ มันอยู่ที่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม ไม่มีใครไปรู้ว่ากระทรวงการคลังตอนนี้นะครับไม่มีใครสามารถไปเจาะข่าวได้ว่า กระทรวงการคลังเมื่อยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานั้นกระทรวงการคลังได้ นำเรื่อง ช่วยชาวนาประกันรายได้ข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหนังสือ ส่งเรื่องราวไปยังสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีหรือยังณวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา ถ้าเรื่องไปณวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาแน่นอนเข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบห้าแน่นอนแต่ถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเรื่องยังไม่ไปถึงสำนักเลขาเรียบร้อยครับไม่เข้ายี่สิบห้าตุลาคมอย่างแน่นอนครับ เพราะถ้ายี่สิบเอ็ดตุลาคมเรื่องยังไม่ไปถึงสำนักเลขานะครับ เรื่องเขาจะไปวันที่ยี่สิบห้า ถ้าเรื่องไปเช้าวันที่ยี่สิบห้าทำยังไงยังไงสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีก็ นำเรื่องนี้เข้าวาระการประชุมยี่สิบห้าตุลาคมไม่ทันแน่เพราะวันที่ยี่สิบห้าจะเป็นวันประชุมแล้ว เวลาราชการเขาทำงานกี่โมงครับ ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ เอาเรื่องมันก็ต้องไป ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ เร็วที่สุด เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีจะประชุมเก้าโมงเช้านี่เก้าโมงเช้าที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะประชุมครม.สำนักเลขาธิการจะบรรจุเรื่องนี้เข้าไปภายในสามสิบนาทียังไงก็ทำไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นที่วิเคราะห์อยู่เดี๋ยวนี้ก็คือว่า ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ ช่วยชาวนาไร่ละพันประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะเข้าคมหรือครม.หรือไม่เข้ายี่สิบห้าตุลาคมนี้ยังต้องลุ้น แล้วก็ ขอภาวนาให้ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา กระทรวงการคลังได้ส่งเรื่องไปยังสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นจะเข้าครม.ยี่สิบห้า แน่นอนครับขอให้เป็นแบบนั้นนะครับอันนี้ขอภาวนาขอไหว้พระขอวิงวอนขอให้เป็นแบบนั้นนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เป็นเกษตรกรชาวนาฟังช่องปอนบ้าน ยูทูบ วิเคราะห์วิจารณ์มาตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับถ้ามีข่าวสารดีๆที่เป็นประโยชน์จะรีบนำมารายงานทันทีโดยเฉพาะช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมหลังประชุมคณะรัฐมนตรี หากผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ทีมโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวว่ามีเรื่องช่วยชาวนาเข้าที่ประชุมครม.และครม.อนุมัติจะนำเรื่องมาเสนอทันทีรอชมรอฟังที่นี่ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเศร้าเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน